จนมุม ตอนที่ 1ร้อยตำรวจโทยงยุทธแต่งเครื่องแบบสง่าผ่าเผยเขาเป็นชายหนุ่มร่างสูงโปร่งใบหน้าสวยเก๋ลักษณะท่าทางไม่ได้บอกความทรหดอดทนเลยแต่นายตำรวจรูปหล่อผู้นี้แหละที่ได้สังหารขุนโจรมาแล้วถึง8คนและแต่ละคนล้วนแล้วแต่เป็นอาชญากรขนาดหนัก ยงยุทธถือทอมสันยืนกำบังอยู่ที่ต้นยางต้นหนึ่งยิงโต้ตอบพวกโจรยังไม่ลดละเมื่อแลเห็นเสือดำกับบริวารเข้ารวมกลุ่มยงยุทธก็สั่งตำรวจในบังคับบัญชาเขาลุกเข้าไปเข้าหาระยะตะลุมบอลให้ได้แล้วก็สั่งตำรวจที่เป็นคนสนิทให้ใช้ลูกระเบิดมือสังหารขุนโจรให้ได้ แล้วระเบิดมือลูกแรกก็ดังสะเทือนเลื่อนลั่นขึ้นกลุ่มควันกระจายไปทั่วเศษดินเศษหินปลิวว่อนสมุนเสือดำคนหนึ่งเสียชีวิตทันทีระเบิดมือลูกที่สองถูกขว้างมาอีกลอยละลิ้วหล่นมาข้างหน้าขุนโจรพอดีแต่ชนวนยังทำงานโดยความรวดเร็วราวสายฟ้าแลบเสือดำกระโดดคว้าระเบิดมือเหวี่ยงกลับมาทางเจ้าพนักงานตำรวจทันทีพอตกยังไม่ทันถึงพื้นดินก็ระเบิดสนั่นหวั่นไหวต้นไม้ขนาดใหญ่ต้นหนึ่งหักโค่นแต่เคราะห์ดีที่เจ้าพนักงานตำรวจในบังคับบัญชาร้อยตำรวจโทยงยุทธไม่มีใครเสียชีวิตหรือบาดเจ็บเลย พลตำรวจคนสนิทของยงยุทธยอมเสี่ยงภัยฝ่าแนวกระสุนปืนหนาแน่นของฝ่ายเสือดำคานคืบเข้าไปทีละน้อยเพื่อจะใช้ลูกระเบิดมือสังหารเสือดำกับบริวารเมื่อได้โอกาสขอคว้างลูกระเบิดมือไปอีกหนึ่งลูกลูกระเบิดลูกนี้ตกเบื้องหน้าของเสือดำระเบิดขึ้นอีกครั้งแต่ก้อนหินที่กำบังอยู่รับชิ้นระเบิดไว้ได้ทั้งหมดเสือดำกับบริวารเขารอดตายได้อย่างหวุดหวิดอีกเสือร้ายจนมุมแล้วปีกขวาและปีกซ้ายของหน่วยกองปราบเคลื่อนที่ใกล้เข้ามากำลังปีนขึ้นไปบนภูเขาถ้าหากตำรวจอยู่สูงกว่าพวกโจรคงถูกยิงตายหมดเพราะมองแลเห็นได้ถนัดดังนั้นขุนโจรจึงสั่งให้บริวารเขาล่าถอยเข้าถ้ำเป็นการเสี่ยงโชคชะตายืดเวลาตายออกไป เสียงชัยโยโห่ร้องของหน่วยกองปราบดังขึ้นบรรดาเจ้าพนักงานวิ่งตรงไปยังถ้ำนั้นอันเป็นแนวต้านทานสุดท้ายของเสือดำและบริวารเขาขุนโจรปล่อยให้ลูกน้องวิ่งหนีเข้าไปในถ้ำก่อนส่วนตัวเขาเองยืนหยัดอยู่ปากถ้ำยกทอมสันประทับยิงกราดแจกจ่ายกระสุนปืนไปยังเจ้าพนักงานทำให้ตำรวจต้องรีบหมอบลงกับพื้นดินแล้วเสือดำก็หมุนตัวกลับหายเข้าไปในถ้ำหน่วยกองปราบลุกขึ้นวิ่งตรงมาที่ถ้ำทันทีและตำรวจโทยงยุทธร้องตะโกนบอกตำรวจในบังคับบัญชาเขาให้หยุดยิง หยุดอย่าตามมันเข้าไปหยุดตำรวจทุกคนมาทางนี้ เขาพาตำรวจในบังคับบัญชาเขาตรงมาที่หน้าถ้ำและอธิบายให้ทราบว่าเสือดำกับบริวารติดจันแล้วอย่างไรเสียถ้ำนี้ไม่มีทางออกทางอื่นถ้าตำรวจบุกเข้าไปคงเป็นเป้ากระสุนปืนพวกโจร เราชนะแล้วพวกเราขันจะจับไอ้ดำโดยวิธีจับเป็น ยงยุทธพูดกับตำรวจของเขา หรือห้าคนยืนคุมเชิงไว้ใครโผล่ออกมามีอาวุธปืนในมือแล้วก็ยิงมันก่อนที่มันจะยิงเราเข้าใจไหมแล้วพวกลื้อทั้งหมดนี้ไปหากิ่งไม้แห้งๆมาไอ้ดำมันทนสำลักควันไฟไม่ไหวแน่มันต้องทิ้งปืนเดินมาให้เราจับเอง แล้วใน10 นาทีนั้นเองปากถ้ำก็ถูกสุมด้วยกิ่งไม้แห้งมากมายตำรวจคนหนึ่งจุดไฟขึ้นลมกำลังพัดจัดกลุ่มควันไฟลอยเข้าไปในถ้ำมากขึ้นทุกทีมันไม่ผิดอะไรกับตกนรกทั้งเป็น เสือดำพาบริวารเขาหลบเข้าไปอยู่ส่วนลึกที่สุดของถ้ำเพื่อหนีควันไฟแต่ถึงกระนั้นควันไฟก็ติดตามมาถึงอากาศในถ้ำเริ่มร้อนจัดผิดปกติหายใจไม่สะดวกแล้วพวกโจรไอแคกๆสำลักควันน้ำหูน้ำตาไหลพรากเพราะถูกควันไฟเสือดำยืนพิงผนังถ้ำมือกระชับทอมสันแน่นมองดูบริวารเขาด้วยความสงสารทุกคนกำลังสำลักควันไฟระส่ำระสายไปตามๆกัน ไอ้น้องชายความเป็นโจรของพวกเราคงสิ้นสุดลงเพียงเท่านี้คุณยงยุทธเก่งมากและตอนนี้เรากำลังจะถูกควันไฟลมตายมีสองทางที่เราจัดการตัวเราได้คือวางอาวุธออกไปให้เขาจับหรือมิฉะนั้นยอมสำลักควันไฟในถ้ำนี้ <coughs> พูดจบเสือดำก็ไอทีทีติดกันหลายครั้ง เวลาผ่านพ้นไปด้วยความอึดอัดและความทุกข์ทรมานเสือดำกับบริวารเขาเหงื่อไหลชุ่มโชกเสียงไอดังลั่นถ้ำไปหมดแล้วเวลาเดียวกันนั่นเองร้อยตำรวจโทยงยุทธก็สั่งให้ตำรวจโหมฟืนเข้าไปอีก ที่หน้าถ้ำปืนยิงเร็วหลายกระบอกประทับเตรียมพร้อมร้อยตำรวจโทยงยุทธยกนาฬิกาข้อมือขึ้นดูเวลา20 นาทีแล้วนับตั้งแต่เขาสั่งให้จุดไฟขึ้นทันใดนั้นเองบริวารเสือดำคนหนึ่งก็เดินโซซัดโซเซออกมาจากถ้ำมือทั้งสองชูเหนือศีรษะยอมจำนนร้อยตำรวจโทยงยุทธยิ้มสดชื่น หนึ่งละเว้ยรวบไว้พวกเราเดี๋ยวก็ออกมาหมด มันเป็นความจริงตามที่ยงยุทธพูดสมุนโจรทยอยกันออกมาแต่ละคนท่าทางเหมือนจะเป็นลมสิ้นสติทุกคนถูกควบคุมตัวอย่างแข็งแรงบางคนพอออกมาพ้นถ้ำได้ก็ล้มลงสิ้นสติตำรวจต้องช่วยปฐมพยาบาล ยงยุทธเดินเข้าหาสมุนโจรคนหนึ่งแล้วกล่าวถามน้องชายพวกแกอยู่ในถ้ำกี่คน8ครับอ๋ออย่ายิงผมนะครับผมไม่สู้แล้ว <coughs> เปล่าการจะหยิบบุหรี่พวกแกสูบต่างหากไม่ได้หยิบปืนเว้ยในตำรวจอย่างกันเป็นสุภาพบุรุษมีศีลธรรมมนุษยธรรมแกไม่ต้องกลัวการและตำรวจในบังคับบัญชากันจะใช้ระบบซ้อมหรือระบบยิงทิ้งไม่มี เขาแจกบุหรี่ให้สมุนโจรสูบแต่ก็ไม่มีใครสูบพวกโจรออกมาได้7 คนแล้วยังขาดอยู่อีก1 คนและเป็นคนสำคัญที่สุดคือเสือดำนั่นเอง เอ๊ะไอ้ดำนี่ทนเหลือเกินนะครับผู้หมวดนายสิบตำรวจคนหนึ่งพูดกับร้อยตำรวจโทยงยุทธนั่นน่ะสิหรือมันสลบไปแล้วนอนอยู่ในถ้ำช่วยกันเอาไฟออกเถอะถึงแม้ดำยังไม่สลบคงไม่มีโอกาสต่อสู้เราแล้ว พวกตำรวจช่วยกันเกลี่ยไฟออกบริวารเสือดำถูกใส่กุญแจมือติดกันสิ้นอิสรภาพหมดแล้วยงยุทธจุดบุหรี่สูบดึงปืนพกออกจากซองหันไปพูดกับพลตำรวจ2 คนที่ยืนอยู่ข้างหลังเขา น้องชายกูจะเข้าไปในถ้ำมาหรือมาด้วยจะได้ช่วยกันเอาตัวไอ้ดำออกมา ทันใดนั้นเองทุกคนก็ได้ยินเสียงกระสุนปืนระเบิดขึ้นในถ้ำหนึ่งนัดบริวารโจรสะดุ้งเฮือกไปตามกันยงยุทธขมวดคิ้วยนเฮ้ยไอ้ดำไอ้ดำยิงตัวตายเหรอเร็วเข้าไปดูมัน อัศวินหนุ่มแห่งสันติบาลนำพลตำรวจทั้งสองบุกเข้าไปในถ้ำโดยไม่ระมัดระวังตัวเท่าใดนักลึกเข้าไปประมาณ8 เมตรนายตำรวจหนุ่มกับลูกน้องเขามองแลเห็นเสือดำนอนคว่ำเหยียดยาวในถ้ำมือขวาขุนโจรยังกำรีวอลเวอร์แน่น ไอ้ดำยงยุทธร้องอุทานด้วยความดีใจทอมสันของร้อยตำรวจโทยงยุทธและคาบายของพลตำรวจทั้งสองจ้องไปยังร่างเสือดำในสภาพเตรียมพร้อมทั้งนี้เพราะอัศวินหนุ่มแห่งกองปราบพิเศษเก่งว่าขุนโจรแกล้งทำเป็นนอนนิ่งเฉยลวงให้เขาเข้าใจผิดคิดว่าตายหรือสิ้นสติไปแล้ว แต่ความจริงเสือดำสิ้นสติสมประดีหลังจากเขาสูดควันไฟเข้าไปในปอดมากมายแต่เขาคือชายชาติเสือเสือดำจึงไม่ยอมให้ตำรวจจับเป็นถึงแม้ปืนยิงเร็วไม่มีกระสุนปืนพกคู่มือเขายังใช้ประโยชน์ได้หลังจากให้บริวารทุกคนทนต่อสู้กับควันไฟมาระยะหนึ่งแล้วทยอยกันออกไปให้หน่วยกองปราบจับเสือดำก็ยืนคุมเชิงอยู่ปากทางเข้าออกจ้องปืนที่ปากถ้ำนิ้วเขาพร้อมกระดิกไกทุกขณะหากมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งคนใดล่วงล้ำเข้ามาในถ้ำเพื่อจะจับกุมเขาแต่แล้วควันซึ่งกระจายไปทั่วถ้ำก็ทำให้เขาทนไม่ได้เสือดำจึงสิ้นสติล้มลงนิ้วก็เหนี่ยวไกปืนปล่อยกระสุนออกไปหนึ่งนัดและเสียงปืนก็ทำให้ร้อยตำรวจโทยงยุทธและตำรวจในบังคับบัญชาเข้าใจว่าเสือดำตัดสินใจประหารตัวเอง เสือดำ นายร้อยตำรวจหนุ่มร้องเรียกขุนโจรด้วยเสียงหนักแน่นดาวร้ายแห่งสุพรรณบุรีนอนนิ่งไม่ไหวติงยงยุทธหันมองดูพลตำรวจทั้งสองที่ติดตามพิทักษ์รักษาเขา แกสองคนลองเข้าไปจับตัวมันพลิกนอนหงายดูสิยึดปืนพกมันไว้ก่อนนะ พลตำรวจทั้งสองปาดเข้าไปทรุดตัวนั่งข้างเสือดำทันทีรีวอลเวอร์9 มม.ถูกยึดแล้วตำรวจจับร่างเสือดำพลิกนอนหงายยงยุทธเข้ายืนที่ปลายเท้าขุนโจรใช้สายตาตรวจหารอยกระสุนปืนที่หน้าอกเสือดำแต่มองไม่เห็นเขานั่งลงข้างๆตำรวจทั้งสองยังจ้องตาเขม็งมองดูหน้าขุนโจร ไอ้ดำเพียงแต่สลบไปเท่านั้นยงยุทธพูดเปรยๆกันไม่เข้าใจเลยไอ้ดำยิงปืนทำไมนึกว่ามันยิงตัวตายซะอีกช่วยกันหิ้วปีกพามันออกไปจากถ้ำเอากุญแจใส่ข้อมือมันก่อนเดี๋ยวฟื้นขึ้นมาจะอาละวาด พลตำรวจทั้งสองต่างประคองขุนโจรให้ลุกขึ้นขาสองข้างของเสือดำอ่อนเปียกไม่มีเรี่ยวแรงเขาถูกนำตัวออกไปนอกถ้ำทันทีร้อยตำรวจโทยงยุทธติดตามมาในระยะกระชั้นชิดความปิติยินดีบังเกิดแก่เขาเป็นล้นพ้นการที่เขาสามารถจับกุมเสือดำได้ย่อมเป็นเกียรติประวัติอันงดงามยิ่งของเขาประชาชนทั้งประเทศตลอดจนวงการตำรวจต้องตื่นเต้นไปตามๆกันทั้งที่เขาเองคิดว่าเขาอาจเป็นเหยื่อกระสุนปืนเสือดำเหมือนอย่างร้อยตำรวจตรีลิขิตก็เป็นได้ณ บัดนี้เสือร้ายแห่งสุพรรณบุรีนอนเหยียดยาวอยู่หน้าถ้ำบริวารของเสือดำต่างมองดูนายของตนด้วยความเป็นห่วงพลตำรวจสองคนได้รับคำสั่งจากยงยุทธให้ช่วยกันพยาบาลขุนโจรอีกในราว10 นาทีต่อมาเสือดำก็ฟื้นคืนสติม่านตาเขาเผยอขึ้นแล้วเขาก็รู้ทันทีว่าเขาตกอยู่ในความควบคุมของเจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบแล้วตำรวจค่อยๆประคองเขาให้ลุกขึ้นยงยุทธปาดเข้ามานั่งข้างๆขุนโจรกวาดสายตามองไปรอบบริเวณน่าเศร้าใจเมื่อแลเห็นสมุนโจรทุกคนของเขาถูกสวมใส่กุญแจมือเช่นเดียวกับเขา ชีวิตแห่งความเป็นโจรได้สิ้นสุดลงแล้วเสือร้ายสูดอากาศบริสุทธิ์เข้าปอดเต็มแรงค่อยรู้สึกสดชื่นขึ้นบ้าง อัศวินหนุ่มกองปราบและจอมโจรสุพรรณบุรีต่างมองดูหน้ากันและยิ้มให้กัน กันขอแสดงความเสียใจในโชคร้ายของแกเสือดำ ยงยุทธพูดยิ้มยิ้มคุณโจรหัวเราะด้วยอารมณ์เย็น <laughs> ผมขอแสดงความยินดีในโชคชัยของคุณคุณยงยุทธสมควรแล้วครับที่คุณได้รับสมญาว่าอัศวินกองปราบผู้พิชิตเสือร้ายคุณเก่งมากที่จับผมได้โดยละม่อมเช่นนี้ ยงยุทธรู้สึกพอใจในบุคลิกลักษณะและคำพูดอันคมคายของเสือดำมาก แกรู้จักชื่อกันด้วยเหรอเสือดำรู้จักครับผมทราบข่าวตั้งแต่วันที่คุณมาถึงสุพรรณบุรีแล้วประวัติคุณผมก็ทราบโดยละเอียดผมกับลูกน้องผมเตรียมอพยพหลบหนีคุณไปอยู่กาญจนบุรีอยู่แล้วเพราะเราไม่มีกระสุนปืนพอจะสู้กับคุณ ยงยุทธยิ้มให้เสือดำ แต่แกก็ได้ต่อสู้กับกันอย่างเต็มเหวี่ยงทีเดียวดื่มน้ำสักหน่อยไหมเสือดำหรือแกจะสูบบุหรี่ไม่ต้องหรอกครับคุณยงยุทธขอบใจมากผมได้พบแต่นายตำรวจที่มีน้ำใจโอบอ้อมอารีน่านับถือทั้งนั้นหากคุณจะกรุณาผมผมอยากขอความช่วยเหลืออะไรคุณสักอย่างได้ไหมครับ ยงยุทธทำหน้าตาตื่นขมวดคิ้วเข้าหากัน กันพอช่วยแกได้ทุกอย่างเท่าที่กันช่วยแกได้ คุณโจรถอนหายใจหนักถ้าอย่างนั้นช่วยยิงผมทิ้งเถอะครับจะได้สิ้นเรื่องสิ้นราวกันสักทีไม่ต้องทนทุกข์ในตารางกว่าศาลจะตัดสินประหารผมผลลัพธ์ก็คือความตายเท่ากัน อัศวินแห่งกองปราบพิเศษยกมือตบบ่าเขาพี่ชายการทำตามคำขอร้องแกไม่ได้หรอกกันมีหน้าที่จับกุมเท่านั้นผู้พิพากษาที่จะลงโทษได้ก็คือศาล <laughs> แต่ผมอยากตายครับคุณยงยุทธผมอยากให้คุณยิงผมเสียเดี๋ยวนี้บอกตามตรงผมขายหน้าประชาชนชาวสุพรรณบุรีมากเขาคงแห่กันมาดูหน้าผมเมื่อคุณพาผมเดินทางไปถึงจังหวัดทุกคนคงสาปแช่งด่าผมอย่างไม่น่าฟังบางทีผมอาจถูกซ้อมตายก็ได้ เสือแห่งกองปราบพิเศษสั่นศีรษะการขอรับรองโดยเกียรติยศตราบใดที่แกยังอยู่ในความควบคุมของกันหากใครซ้อมแกแล้วก็เป็นได้เจอกับกันละกันเป็นนายตำรวจที่เกลียดระบบการซ้อมและยิงทิ้งอย่างที่สุดเพราะมันเป็นการแสดงน้ำใจทารุณโหดเหี้ยมเหมือนสัตว์ป่าขาดศีลธรรมมนุษยธรรมทำกับคนไม่มีทางสู้ตำรวจในบังคับบัญชาของกันทุกคนไม่เคยซ้อมผู้ต้องหาเลย ทั้งๆที่ข้อมือทั้งสองข้างติดกุญแจมือแต่เสือดำก็ยังยกมือไหว้ร้อยตำรวจโทยงยุทธด้วยความเคารพอย่างจริงใจ ขอให้คุณมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่ราชการตำรวจต่อไปเถอะครับคุณมีจิตใจสูงความรู้สึกในด้านมนุษยธรรมเช่นเดียวกับคุณลิขิตทุกวันนี้ผมยังเสียใจไม่หายที่ผมสังหารเขาตามระเบียบแบบแผนของพวกโจรคุณลิขิตสปอร์ตและใจดีเช่นเดียวกับคุณนี่แหละ <laughs> ยงยุทธหัวเราะยกนาฬิกาข้อมือขึ้นดูเวลาแล้วลุกขึ้นสั่งตำรวจให้ช่วยกันรวบรวมศพพวกโจรและฝ่ายเจ้าหน้าที่ที่ถูกยิงตายในการสู้รบหน่วยตำรวจของเขาจะพักแรมอยู่ที่นี่หนึ่งคืนและจะออกเดินทางกลับจังหวัดพรุ่งนี้เช้าเสือดำกับสมุนโจรของเขาได้รับความปราณีจากหน่วยกองปราบโดยทั่วหน้าพวกตำรวจได้สนทนาปราศัยกับพวกโจรเป็นอย่างดี ข่าวแพร่สะพัดไปทั่วสุพรรณบุรีอย่างรวดเร็วประชาชนโจทย์ขานกันเซ็งแซ่จอมโจรแห่งสุพรรณบุรีถูกจับเป็นร้อยตำรวจโทยงยุทธได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างกล้าหาญสมกับที่เขาได้รับสมญาว่าอัศวินแห่งกองปราบพิเศษ ที่สถานีตำรวจเสือดำกับสมุนเขาถูกกักขังอยู่1 คืนประชาชนนับพันได้หลั่งไหลกันมาดูหน้าเขาทางตำรวจต้องเตรียมการป้องกันอย่างแข็งแรงเพราะทราบดีว่าเสือดำมีสมัครพรรคพวกมากเกรงจะเกิดการแย่งผู้ต้องหาขึ้น เสือดำและบริวารเขาทุกคนไม่ยอมให้การในชั้นสอบสวนดังนั้นในวันรุ่งขึ้นทางการตำรวจต้องขออำนาจศาลนำตัวขุนโจรและพรรคพวกย้ายที่คุมขังจากสถานีตำรวจไปไว้ในเรือนจำจังหวัดเพื่อความปลอดภัยในที่สุดเสือดำก็ตกเข้าไปอยู่ในวงล้อมกำแพงสี่เหลี่ยมแห่งเรือนจำโดยเฉพาะเสือดำถูกขังในห้องพิเศษถูกตีตรวนขนาดหนักป้องกันการหลบหนีอย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ของเรือนจำได้ให้ความสะดวกสบายตามสมควร